ครับ FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ FC สาวน้อยเพชรแพงครับ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมื้อนี้มาเยือนบรรยากาศหลังฮ้านครับ เปิดฤดูกาลครับ มื้อแรกแหกหมานครับ มาครับท่านผอ ผู้อาวุโสครับ ท่านประธานโครงการ นี่เลยครับ ได้ยินข่าวไปจวดมา บ่ได้พอ ใครแน่อยู่ตัว
เหลือแต่เล็บขบว่ะ
เหลือแต่เกิบ
เกิบก็บ่เหลือ
ติ ไม่แน่
เหลือแต่เล็บขบ
โอ้ย บ่อยากถามปานใดนะ เดี๋ยวเอาสิ มื้อนี้วันแรกแหกหมาน เดี๋ยวอวยพร อำนวยอวยชัย อำนวยอวยชัยให้น้องนุ่งทั้งสองกันเลย ขอให้ปังๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อครับ ทุกอย่างราบรื่นเด้อ มื้อนี้เด้อ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เปิดวงมื้อแรกครับ มื้อแรกแหกหมานเลย ให้พออวยพรให้ลูกให้เต้าแน่ เอา
ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการเด้อ วงใหญ่วงน้อยก็ให้พอๆ กัน
ครับ
ให้ราบรื่น ให้ราบรื่นให้ถึงฝั่ง
เป็นไง
สำเร็จ สำเร็จ
เป็นจั่งใด สาวน้อยลำเพลินโชว์คักอยู่เด้เนาะ ว่ามันคักอยู่เด้ ว่ามัน
ไอ้อยู่
ใครแบบใด เอาให้ถามดู
ให้สมตั้งใหม่น่ะเนาะ
ใหม่ๆ มันก็ธรรมดาเนาะ กุกกุกกักกักจักหน่อย เจ้าได้ปานนี้ผมว่ามันสุดยอดเด้ คักกว่าหมอลำเก่าพุ้นเด้ หมอลำเก่ายังบ่ปานนี้เด้ สวัสดีจ้า อุ้ย น้องจีจ้า
มาแต่ 5 โมงครึ่งแล้ว พวกนั่งเล่นอยู่ดง
ติ คือบ่เห็น
บ่เห็นแล้ว
โอ้ แสดงว่า
เจ้าออกมาก่อน
ข่อยออกมาพอดี โอ้ย นำกัน เอา โชคดี
สบายดี
สบายดีครับ
คิดฮอดคือเก่าอะล่ะ
ครับ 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 เป็นไง ยินดีนำน้องนำ
ยินดี ยินดีป้า
อำนวยอวยชัยให้เพิ่น
อลังการ ขอให้ปังๆ เด้อ สาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองนะคะเพื่อสนับสนุนด้วยนะคะ
แม่น
ขอให้ปัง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 ค่ะ เพราะว่าราคานี่ โอ้ย บ่ต้องเว้าค่ะ เพราะว่าสมกับราคาค่ะ
คุ้มอยู่แล้วเนาะ
คุ้มเป็นคุ้มค่ะ เพราะว่าเบิ่งมาแล้วค่ะ เมื่อคืนจะว่าขนคิงลุก
เอาเมื่อคืนก็มาติ
เมื่อคืนก็จอบมาดิ บ่อยากให้คนเห็น
เอ้ย
จอบว่าเบิ่งคนเต็มเหยียบเต็มแล้ว เขามาลังมาเรื่อยๆ สินะ
แม่ปูครับ แม่ปูครับ น้องจีจ้าครับ
แม่น เขาเปิดวงแรกเนาะ
เก้กรครับ ผู้อาวุโสครับ
ค่ะ
หัวหน้าคอนวอย หัวหน้าใหญ่ครับ
เพราะว่าพวกงานเขายังเตรียมเรียบร้อยแล้ว ครบทุกอย่างแล้ว ครบทุกอย่าง
เอา มันหมาน มันหมานได้เจเด้อ กินข้าวเด้อ
ปังปังจ้า
ปังครับ ครับ ครับ พี่น้อง แต่ว่าไปไหน ไปไหน หม่องกินข้าวปะ ไปกินข้างในเลย
กินข้างใน กิน
ไปมีไปเบิ่งเพิ่นก่อน ไปเบิ่งนำกัน มากับไผ มาผู้เดียวทีนี่ พอดีมีหมู่บ่นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่
พอดีมีหมู่เลยบ่ โอ้ย พี่น้องมาดู
หมู่สี่
4ในมา 3-1 พี่น้องครับ เอาพี่น้องอุ้ยบรรยากาศหลังงานครับพาเยี่ยมเอ้าคือบ่มาท่านพ่อผู้นำ
เอาไปนอนกับงัว
อ้าว บ่มาอำนวยอวยชัยให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานเว้ย เอาโอ้รถคู่ใหม่ครับพี่น้องรถค่ายอ้อ คันใหม่ล่าสุดเอา ยกอ่อยกคู่ป้าผมโอ้สวยสวยสวยอลังการงานสร้างครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ มือแรกแหกหมานนะครับ นะครับ พูดล่ะ โอ้สวัสดีครับ รวมมาด้วยไว้ใช่นี่พูดล่ะ พ่อดาบซอ เป็นจ้า มาแสดงความยินดีครับ ลุงโจครับเฮียหน่อยครับ โอ้ยพี่น้องไรครับ วันนี้ FC ไร
แต่คนเก่งคือคนนี้ คนเก่งคือคนนี้นี่
นี่ดาบสันเอาสวัสดีครับแม่เพิร์น สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ย่างไปพวกคุณ นี่ ป้าเยี่ยมชมโอ้บรรยากาศฟังนี่ที่เป็นคอสตูมครับพี่น้อง บรรยากาศคอสตูม มาดูงานพามาดูงานมาศึกษางาน มาดูงาน <laughs> นี่แผนกคอสตูมครับพี่น้อง โอ้กว้างใหญ่ไพศาลครับ เบิ่งเลย สวัสดีครับโอ้ ทางนี้หัวหน้าคอสตูมตัวนี้ จำได้แล้วนั่นน่ะเห็นแล้วเมื่อวานเนี่ยสวัสดีครับ แม่ติ่งคุณละครับ
เปิดช่องใหม่ป่ะครับ
เปิดช่องใหม่เอ้า พาคนมาพูดอ่ะ พาพ่อมาดูศึกษางาน เผื่อแกจะไป อะไรนะไป <laughs> ปรับปรุงวง มาป๋ามา นี่พาป๋าแหลมมาเบิ่งงานครับ โอ้สวัสดีครับพี่น้ำ โอ้สวัสดีครับ
รอเลยครับ
อ้าว
รอเสียงเดียวครับ รอเสียงเกตแตกเป้ามันสมควรเนี่ย
ไปรีบไป ครับ นี่คือแผนกคอสตูมครับ ตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าฝ่ายอยู่ตอนนี้พี่น้ำหรือใคร
ไม่น้ำไม่ได้ออกวง
อ๋อแล้วใครเป็นหัวหน้าฝ่ายอยู่ตอนนี้ไม่รู้
ตอนนี้รู้แค่ว่าครูปอเป็นผู้ดูแล
อ๋อครูปอนผู้ดูแลไปก่อนอ๋อเอา
ก็ คอสตูมตอนนี้ยังเข้ามาไม่ครบ
อ๋อครับ
ก็เลยต้องมาดูแลแทน
เอาโอเคโอเคเฮงๆปังๆเด้อ คนเยอะๆวันนี้โอเคพี่น้ำครับ ฝ่ายพนักงานที่ทำชุดครับ
เจ้าภาพนะครับที่รออยู่หน้าเวท
กำลังเปิดป้ายครับมื้อีนี้บรรยากาศมาหลังฮ้านก่อน
ครับผมขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณนะครับ
พี่น้องอ้าววันนี้หิวข้าวแล้วหาข้าวให้อีพ่อแล้วกินได้สวัสดีครับ
แฟนไว้
อ๋อพอดีแผนกต้นกำลังครับครัวหลังฮ้าน ของสาวน้อย ลำเพลินโชว์เอ้า
แค่น้ำล้างมือนี่
ฝากไปกับพี่กับน้องน้ำ
มึงล้างมือก่อน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับเจ้าการเจ้างานกับเจ้าภาพเจ้า
อ๋อตกปีกเลย
สวัสดีครับ
สัทธามาจากหลายหมองหลายบอนโอ้ตื่นเต้นหลาย
แม่ครัวครับ กินบ่กินบ่นี่
ครับผมดีใจกับ
เขาสิตำส้มตำให้กินกินไหม
ลูกกับเต่า ปีเดียว
กินกิน เอายัก5 บาทใส่ถ้วยใส่ถ้วยเดี๋ยว
บานมาไฟสิคอรอนดี
กับข้าวให้พอ
เอากันคิวกันแรงยี่เลยดิกันสิวกันแหลครับผมครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผมที่
มันหมานมันหมานเจ้าเป็นแม่ครัวเป็นบ่ เอาโอ้โหแม่ครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างโอ้ยพี่น้องมาให้กำลังแรงแรงใจ
ถ้าแม่นสาวน้อยวงหนึ่งก็สิคุณพ่อแหลมครับ
ครับผมขอบคุณ มาอย่างผู้ให้การสนับสนุนครับผมขอบคุณ
โอ้บรรยากาศหลังหันกว้างใหญ่ไพศาลครับพี่น้อง
FC
รีบเข้ามาเลยครับเด้อมื้อนี้
ครับแฟนๆจากหลายหมองหลายบอลที่มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณหลายๆกับพี่น้องมาจากไกลจากไกลเอาเปิดการแสดงของทีมงาน
บรรยากาศดีแห้งครับ นี่แหละครับ ฝั่งนี้คือฝั่งเครื่องดื่มโอ้น้ำเปิดนะ อยากกินพอดีเลย
ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว
เอาจริงๆ ป้ากำลังจะหาอยู่ขอบคุณมาก
ก็ขอให้ลำลำรวยๆเด้อครับขอให้พี่น้องทุกคน
ครับ
ครับแต่สม
เอ้า
นึกสมหวังครับผมปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ครับเจริญรุ่งเรื่องครับขอให้เป็นเศรษฐีมั่งมีครับผมมืออื่นเป็นมือดีนี่เนาะเพราะฉะนั้นเอาครับผมเป็นกำลังใจแล้วก็ขออวยพรให้กับแฟนๆที่มาชมการแสดงครับของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับคืนนี้ครับจงร่ำรวยร่ำรวยครับมีเงินมีทอง
พี่สน คนลำเพลิน สวัสดีครับมาถึงเมื่อไหร่ โอ้อดีต ผู้จัดการ ไอ สาวน้อยเสด็จแบนครับ หัวเราะอีกแล้ว พาพ่อเขามาดูพาพ่อแหลมเขามาดูงาน
ครับผมร่ำรวยกันหลายๆครับผมฝากไว้กับพี่กับน้องกับผลงานครับขอบคุณขอบคุณ
เออ ฝากด้วยฝากติดตามด้วยนะ
ครับหัวหน้าผู้นำทีมงานทุกทีมด้วยครับผมเดินทาง
ติดตามยังติดตามยัง ติดตามเป็นคนแรกยังโอ้ย
กลับมาให้กำลังใจกลับมาเป็นกำลังใจกับลูกกับหลาน
กล้องยังคือไรแต่ว่าโอ้ยเป็นคนนั่นที่เลี้ยงที่เนาะ
ครับโดยเฉพาะ
เอาออกเลยเนี่ย
วันนี้ขอบคุณมาที่คุณพ่อดับสอนนะคร
มาถึงนานยังเนี่ย
ับมาให้กำลังใจ ครับผมทีมงานน้องใหม่ครับผมสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม
จะมาอยู่กับสาวน้อยเหรอ
ขอบคุณทีมสิงสารด้วยครับแม่นกน้อย
อ๋อ เอากินข้าวกินข้าวพาพ่อแหลม
อาจารย์เอ
ครับครับ
แล้วก็วีรพงษ์วงศิลป์ทีมงานใจเกินร้อย
เออไปมาเลย มาสมัคร
อาจารย์สรศักดิ์ปาเป
เอาพี่น้อง
โอ้แต่สาววาทศิลป์นะครับ
ฝากเขามาเบื้องงานนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เริ่มแล้วนะครับ
เพื่อนขา หลังเวที ครับ
3 ทุ่มถึงสอดแจ้งครับมื้อนี้ครับ
น้องไว้น้องแอน
อย่าลืมฝากกดติดตามป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ
น้องแอนอยู่หลังเวทีเลยกำลัง เต็มที่เลยเนาะขอบคุณขอบคุณมาก
กดน้อยๆ ขอให้รักนานๆครับแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับบุกหลังฮ้าน
เขาไปพี่น้อง